สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกันคือเก่าครับ คนรักวัวควายครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็อยู่กับคอกควายอารดาเนาะครับเนาะฮ้อยขวัญเฮานี่ละคอกควายซำสูงเฮานี่ละครับเนาะ เอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ไปพบกันเลยครับนายฮ้อยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีจักตัวนายฮ้อยมื้อนี้
มื้อนี้ห้าตัว
ห้าตัวติ
อาวุธหนักมื้อนี้
อาวุธหนักติมื้อนี้
<laughs>
มีแต่ปืนใหญ่กับรถถัง
ปืนใหญ่กับรถถัง
เรือดำน้ำ
ครับ
เรือดำน้ำกับมาเนาะเว้ยเนาะ
ถามหาแต่ของใหญ่ๆ มื้อนี้เอาจัดให้เลยครับ
จัดให้เลยเนาะ
แม่น
มีแต่มัก 140 103 9 40 เนาะ พี่น้องเพิ่นถามหาหลายเนาะครับ มื้อนี้ เอ้า ตัวแรกเป็นไหนกันหน่อย
เนี่ย ตัวแรก ครับ ของสวยงาม
ของสวยงาม
ครับ เนี่ย
โอ้ ของสวยงามนะครับ
สายอนุรักษ์ครับ
สายอนุรักษ์
แม่น เอามาให้เบิ่ง
เอามาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถาม
สนใจก็สอบถามได้
นะครับ นะครับ
เนี่ย เอาไปไว้นำร้านอาหารร้านกาแฟ ครับ
เพศผู้น้อยเนาะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้เนาะ
ตัวผู้ดิ
ตัวผู้
บ่แม่นตัวเมียดิครับ
นี่ถามว่าท้องไปติ
เฮ้ย มันสิถามว่าท้องจัง
ท้องไป ท้องจากเดือนมันติ ตัวผู้นะครับ พี่น้อง เพศผู้นะครับ
ครับ
สายอนุรักษ์เขาเพิ่น นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ สายอนุรักษ์เนาะ เอาไปเป็นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แม่น เวลานั่นกาฟงกาแฟหรือว่าสายอนุรักษ์เนาะครับเนาะ
เลี้ยงสวยงามไว้ถ่ายรูป
ครับ
ครับ
เอาไปจะเบิ่งเป็นสำหรับ
เนี่ย ฮู้เด้ครับ ฮู้ ฮู้
จับได้ เห็น รูปได้ บายได้
เพิ่นบ่นั่นเด้ เพิ่นฮู้เด้
ครับ จับได้บายได้ ลูบได้คือยังเพิ่นนะ จับได้บายได้ เนาะครับ นี่ครับ พี่น้องครับ
อุ้ย เขา
เขาเนาะครับเนาะ สายเขาสายงามเนาะครับ แม่นๆ นี่แหละคาราบาวของแท้นี่ห้อย
นี่ละของแท้เลยนี่
ครับว่าของแท้เนาะ
โอ้ งามเลยครับ หายากได้เขาจริง
นี่ครับพี่น้องครับ มักสายเขานะครับ สายนี้ครับพี่น้อง
บายได้ บายได้
นี่ครับ
เนี่ยครับ บ่ได้เป็นตาย้านเด้อ
เอาไปให้ลูกให้หลานขี่เล่นติห้อยจังซี่
ไม่ ลูกหลานก็จะเฝ้าขี่เถาะ
ขี่ได้บ่
ขี่ได้อยู่ แต่ว่าจะขี่เถาะ
เพิ่นขี่เถาะหาตก
ครับ แม่น ผู้น้อยอยู่
ผู้น้อยอยู่เฮ้ย
ครับ
ยังไงก็อาจจะขี่ได้เนาะ เนาะ บัวนั่นนะครับเนาะ อาจจะขี่ได้ต่อไปเนาะครับเนาะ
18 บวกซะ
เอาให้ใหญ่ๆ ซะเนาะ จังขี่เนาะ
18 บวกซะจังขี่
นี่ครับพี่น้องครับ เอาไปลูกให้หลานเนาะครับเนาะ ไปเบิ่ง ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ อนุรักษ์เนาะ สำหรับสายอนุรักษ์เนาะ
อนุรักษ์ครับแล้วก็เลี้ยง
อนุรักษ์ไว้นะครับ
เลี้ยงสวยงาม
เป็นพันธุ์เป็นหยังทั่วไป ครับ อนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ นี่ครับ
เอาย่างให้เบิ่ง
ย่างให้เบิ่ง ลูก ลูก เอา นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องมักเนาะครับ
นี่ครับ
โอ้ มีแต่คนสนใจตินะห้อยนี่
แม่น
สายแบบนี้เนาะ
ว่า
เห็นเขาแรกๆ สะดุดตาเลยติ
สะดุดตา
เป็นสะดุดตาเนาะครับเนาะ
งามแท้ว่ะ
นี่เนาะ มักแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาไปให้พี่ให้น้อง เอาไปให้ลูกให้หลานเนาะครับ เป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ ร้านอาหาร
ร้านกาแฟ เอา แบบว่า ให้ไปจะเบิ่ง
สถานที่ท่องเที่ยวจังซี่นะ
เนาะครับ ให้เบิ่งให้เยี่ยมให้ชมจังซี่เนาะ
ไว้ถ่ายรูป
นี่ครับ
ครับ เนี่ย
โอ้ เขาเพิ่นนี่คักขนาด
คักอีหลีเด้
หน้าตาก็ ครับ หล่อเหลาเอาการอยู่ดีเนาะ
รออยู่เด้ เรารออยู่เด้ อ้วน
นี่พี่น้องเบิ่งกันชัด
หู้พร้อมครับหู้
หน้าตาเพิ่นโอ้แต่ว่าเขาอ่อนซ้อนแต่เขาเนาะ
ครับ
อ่อนซ้อนเขาเพิ่นเด้เนาะ ราคายังไงห้อย
ราคาดิ
ครับ
79คะแนน
79คะแนนเนาะ
ครับ
79,000เนาะครับเนาะนี่ครับสายแบบนี้เนาะครับ
แมน
สายอนุรักษ์เนาะครับเนาะสายอนุรักษ์เป็นเอาไปเป็น
ครับ อนุรักษ์ไว้
ไว้ร้านกาแฟเนาะครับให้ลูกให้หลานไว้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับ
เลี้ยงไว้สวยงาม
เนาะ นะครับสวยงามนะครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับราคาก็ต่อรองได้เนาะห้อยเนาะ
ครับเราลองได้ที่เก้าละ
ต่อรองคือเก่าเนาะครับ
เอาไงเลี้ยงไว้ดูเล่น
เลี้ยงมาดูเหรียญเนาะ <laughs> สำหรับพี่น้องท่านใดอยากเลี้ยงมาดูเหรียญเด้อให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะครับนี่
เลี้ยงไว้ดูเล่น
ทางเพิ่นเนาะครับเบิ่งเนาะครับเนาะ คนนะ โอ้นะครับสายโอ้มืด ไอ้มืดแล้ว คนกินยาพวดๆอยู่ กินยาดีได้พี่น้องคุณ นำเสนอที่ห้องเบิ่งนะครับเนาะนี่เนี่ย โอ้เมียงไหล นี่ครับเอามาโทรมาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ สายเขานะครับเด้อพี่น้องสายเขา
หลาย
<laughs> เอา ตัวต่อไปนะห้อยเนาะ นี่
สายเขาเรามาสายดำ
สายดำ
เหมือนหมุนดำดิ
โอ้บ่เป็นท่าเลย
เนี่ย
อยู่ว่าเสน่ห์แล้วเนาะสายดำเนาะ
ครับ นี่ละ ถามหาไหนได้นั่นละมื้อนี้
พี่น้องก็ถามหามูลาเนาะ
ครับถามหามูล่ามื้อนี้นี่มาแล้ว
เอามูลามาให้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะครับ
ครับ เนี่ย
เอานี่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเนาะมูลามาแล้วนะครับ
มาแล้ว ครับ
โอ้นี่มูลามาแล้วนะครับ พี่น้องครับนี่
เนี่ย
โอ้ก็หายากอยู่ในข่อยเนาะหากระไดเนาะหายาก
หายากเลยครับ เริ่มที่หายากหลายแล้ว
พี่น้อง เนาะครับเนาะเอาสูงเท่าไหร่แม่น
โอ้ยตัวใหญ่ๆสูง 141บวกลบ
สูง141บวกลบ
ครับ
เนาะครับเนาะนี่เอาผมจะหมุนทางหาเหลี่ยมเจียงๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ
เนี่ย โอ้อยากกระไตกระตอมเพิ่น
141บวกลบ
ครับ
มีลูกมาแล้วเนาะหอยเนาะ
มีลูกไปแล้ว2ตัว
มีลูกมาแล้ว2ตัวเนาะครับเนาะ
ครับตอนนี้ท้องว่าง
ท้องว่าง
ครับ
เนาะครับ โอ้เอาผมสิหาเหลี่ยมนะครับให้พี่น้องเบิ่งคน
ฉีดยา มาลุงให้เพิ่นแล้วล่ะ
เสียบลงให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
ฉีดยาบำรุงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับสายติดมูล่าเนาะครับ
มูล่า
นี่เพิ่นนะครับ
ปกติ เขาเจ้าว่ามูล่านี่มันที่หางดอกเด้ แต่ตัวนี้บ่ดอกเลยครับ
บ่ดอก
บ่ดอก ตัวนี้ผ้ามาจากน้อยแล้วล่ะ
ครับพามาแล้วเนาะ
ครับ ครับบ่ดอกตัวนี้บ่ดอก
พาไทยมาแล้วถือว่าหน้าสวยมาแล้วเนาะ
หน้าสวยครับนี่ เขาก็สวย
เอาให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาที่พี่น้องเด้อที่ว่าบ่ได้เอา
เบิ่ง
ให้หน้าเบิ่งตาให้พี่น้องเบิ่งแน่เนาะครับ
นะครับ
นี่หน้าตาเพิ่นผมเหลี่ยมหาเหลี่ยมก่อน พี่น้องเห็นจะชัดเนาะครับเนาะจะได้ ประกอบการตัดสินใจเห็นไหมชัดเนาะครับ เพิ่นติดมูล่าเนาะครับเนาะมีลูกมาแล้วเนาะนักห้อยเนาะ
ลูกไปแล้ว2ตัว
ลูกมาแล้ว2ตัวเนาะครับเนาะ
ครับ เนี่ย
นี่ นะครับ
หน้าเขาสวยเบิ่งเล็บ
หน้าเขาสวยเนาะครับ
เนี่ย ยาวๆสูงๆเนี่ยครับ
มักแบบนี้มักใส่นี่เนาะครับ
แม่เอาไปพัฒนาโครงสร้างไปผ้าเอา
พัฒนาตัวได้สูงแล้วเนาะน้องห้อยเนาะ
เอาไปผ้าเอา
ครับ
ผ้าพอไทยสวยๆชุ่มลูกดีๆครับ
ไปใส่พอดีๆเนาะใส่เนาะ
แม่นครับ
หาพอดีๆพอใหญ่ใส่มักพออะไรก็เลือกใส่เอาเพราะว่าเขาสูงมาแล้ว
เดี๋ยวใส่เอา แม่น
เอาราคาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ได้ไหม
90 คะแนน
90 คะแนนเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้คือเก่าแหละ
ต่อรองได้คือเก่า
ครับ
เนาะครับ
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
สโลแกนเราเนาะ
<laughs> เออต่อบ่ได้ตัวปลอม
สโลแกนประจำตัวเรานะครับ
ครับ เนี่ยเอา
ต่อรองได้คือเก่า
ว่าอยากกัดเพิ่นดิ
นะครับ โอ้ดินเนาะประมาณเงินหลายเนาะครับแมงหลายเนาะครับเดียดกัดเดียดหลาย
แม่นครับ เอานี่ฮะย่างให้เพิ่นเบิ่ง
นะเอา ย่างพี่น้องมื้อนี้ละ
เอาล่ะ
ลูกละ <coughs> โอ้ยเนาะ
เออ
<coughs> คอกระไดเนาะ บ่ทันได้แม่นได้ติ
เออ
<laughs> โอ้ ตัวจริงคือตัวนี้มึงใหญ่เถอะวะ
เงาเด้ครับเงา
ใหญ่ดิใหญ่เนาะ
แม่น
ใหญ่ๆครับใหญ่พี่น้องนะครับ
เอา
เอาย่างพี่น้องเบิ่งนะครับ90,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่นี่90,000ก็โทรมาต่อรองได้คือเก่าหั่นล่ะนะครับ
ต่อได้อีก
ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะ
<laughs> ครับ
พี่น้องครับ เอา
เอามาตัวนี้บาทเนี่ย
ตัวต่อไปอย่างน้อยเพราะว่าจะคำเนาะครับ
นี่คำก้อนครับ
จะคำก่อนมีหลายตัวเนาะครับ ตัวใดบ่ละเอียดก็โทรมาสอบถามกับเพื่อนแล้วกับวิดีโอคอลเนาะวิดีโอคอลกันน้องให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับ ตัวใดบ่ละเอียด้โอ้ยผู้ใด
โอ ยมาผูกดีแท้ผู้ใดผูกนี่
ผูก ก็ผูกคักผูกแน่แท้บาดนี่อย่าแต่เสียติหึ
ยันแต่เสียแท้
อย่าแต่ค่อยเสียแท้เนาะผูกนี่เอาพี่กินหญ้าพี่น้องเบิ่งเปิด
เอา อันนี้ สวยหรอกอันนี้ของสวยหรอกนี่
ของสวยของงามจริงนะห้อยตัวนี้
สาวซา
นี่จี
อันนี้สาวซาหรอกนี่
นี่บ่เขาว่าสาวซาประจำบ้านบ่นี่
เมียน
นี่นะสาวซาในพี่น้องเด้อเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา
เอา
สูงเลยนะห้อยนี่
นี่สูง142บวกลบ
142บวกลบเนาะครับเนาะนี่
ครับ เนี่ย
มันตาก่อนนะห้อยเนาะ ตาเตรียมแก้มจ้ำนะครับ
หูตาแต้มแก้มจ้ำ
วงเขานะครับนี่วงเขาพี่น้องนี่เบิ่งครับ
ครับ หูงอนอยู่ดิ
ผมมันอยู่มาอยู่นะครับเนาะ
หูเพิ่นงอนอยู่ดิ เนี่ย
นี่ตาเพิ่น
หน้าสวยผิวงามครับ
แก้มจ้ำ นี่
นี่เอา
ผิวเหลืองเนาะครับเนาะ
ครับผิวขาวนวล
สีดอกเหลาเนาะครับ
เอา
นี่ เอาเรื่องวงขาวเรียบเห็นบ่เนาะพี่น้องเอา
เอาลูกวะ
ลองเบิ่งละเอียด หูคือเก่าเนาะแน่หอยเนาะจับได้บายได้เนาะ
หูครับหู
เอา นี่หางเพิ่นเนาะครับ มีลูกมาแล้วแน่หอยเนาะ
มีหูไปแล้วหนึ่งตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ ตัวที่สองผสมแล้วเด้
ผสมแล้ว
ครับผสมแล้ว
ครับใส่ยังไว้แน่หอย
เก้าเจริญครับ
ใส่เก่าเจริญไว้เนาะครับเนาะใส่เก่าเจริญในพี่น้อง
แมน ผสมมานี่ละ
ผสมมื้อนี้ขึ้นพอดี
ครับ ขึ้นพอดี
ขึ้นพอดีเนาะครับเนาะเพิ่นขึ้นพอดี
หมอเรียกว่าผสมได้
เนาะครับ
ครับมันขึ้นพอดี
หมอมาตรวจให้แล้วหมอมาว่าผสมได้ก็เลยผสมให้เลยเนาะ
ครับ
นะครับ ผสมให้แล้วเรียบร้อยเนาะครับ
สวยดิมึงอ่องคอขึ้นดิ
ผสมให้แล้วนะครับเนาะผสมมื้อนี้เนาะครับพี่น้องครับ
พวน โอ้
นี่อ่องคอเพิ่น นี่มักสวยงามงามจากหน่อยเนาะ
แม่นครับแม่น
มักสายสวยสายงามจากหน่อยเนาะครับ
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่นก็ยังหน่อยอยู่ดิ
อายุหน่อยอยู่เนาะ
เพิ่นสิง่ายได้ขึ้นอีกหลายอยู่ครับ
พวกเพิ่งมีลูกตัวเดียวเหมือนกันเนาะ
ครับอายุหน่อยๆอยู่
ครับ
มีลูกตัวเดียว
นี่ครับ
เนี่ย
หางเพิ่นหลุด
เอาเนี่ย
พี่หางเพิ่นเนาะครับ หางเลยเขานะครับก็ถือว่า สวยพอดีนะครับหางวันนี้นะครับ
ครับเนี่ยเอา เบิ่งชัดๆเนี่ย
เนี่ยนี่เนาะครับ
ครับเนี่ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งงามๆมาสวยๆงามๆนะครับเนาะสวยๆงามๆตรงนี้แม่นี่ค่อนข้างจะน้อยสวยนะครับสวยนะครับ
ครับ <laughs> อาวุธหนัก
<laughs> อาวุธหนักอาวุธหนักมื้อนี้
อาวุธหนัก
มีรถถังกับเรือดำน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs>
เอาพี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับเอาราคาได้ห้อย
ราคาครับ15 5,000 150,000ครับ
155,000นะครับ
155,000 ครับ
155,000
ต่อไหนคือเก่า
นะครับตัวที่3เนาะครับเนาะ
ต่อไหนคือเก่า
ต่อเลยคือเขา
ครับเนี่ย
ตั้งไว้ซื้อ
ครับ
แม่นี่มักช่วงนี้นะครับ
ว่า ตะกี้ก็ถือแค่มื้อนี้ก็แพงแท้พันว่า
เพราะว่าตัวนี้เขาค่อนข้างงามจังหน่อยเนาะ
ครับมันก็ ตามราคาตามใหญ่ตามสูงเพิ่นแหละครับเพราะว่า
มาตามราคาเพิ่นตามเนื้อผ้าเพิ่นเนาะ
ถ้ามันสูง140บวกราคามันก็กระโดดขึ้นมาหลาย
ไว้สูง ครับ
ครับ
เพราะว่า
ไม่เห็นว่านั่นดิ
ครับ
ครับ มันก็หายาก
ครับ
น้ำ
เขาค่อนข้างมาสูงแล้วนะครับเขาสูงแล้วก็เลยต้องราคาจักหน่อยนะพี่น้องเด้อนะครับเนาะ
ครับ เพราะว่า ที่จริงกะ บ่ได้อยากเอามาหรอกตัวใหญ่มันกะว่ามันราคามันสูงเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ FC แฟนคลับเพิ่นก็ โทรมาถามหา
อยากได้สูงๆเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นอยากได้สูงๆเด้อพี่น้องเพิ่นว่าหา
แม่น ต้องเอามาให้เบิ่งครับ
ครับ หา140 139 40มาแน่เพิ่นว่านะครับเนาะเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
เอา
กินยานะ เอาพี่น้อง ให้พี่น้องเรียกเบิ่งนะตัดสินใจเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามกับเพิ่นเบิ่งต่อรองเพิ่นเบิ่งเนาะครับ นี่แม่นี่เนาะครับนี่โอ้ตาเพิ่นชัดเจนนะครับอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนเด้อแม่นี่ครับนี่ คุณพ่อเพิ่น
ตัวนี้บ้าน
แก้มเพิ่น
อีกคำก้อนได้เจ้า
เอาดิข่อยซ้อมจะข่อยงามอยู่แล้วเห็นของงามเนาะมาคนงามมาคนงามกันดิเอา
เฮ้ย
ตัวต่อไป
เนี่ย
เอาสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่สูง142บวกลบครับ เนี่ย
ตัวที่4เนาะครับเนาะ
ครับ42บวกลบ
142 142บวกลบนอนห้อยแม่นี่เนาะ
ครับ แมน
มีลูกมาแล้วจะตัวได้ห้อยนี่
มีลูกมาแล้ว3ตัว
มีลูกมาแล้ว3ตัวนะครับแม่นี่เนาะครับ แบบนี้ใส่นี่นะครับ
ครับเนี่ย
นี่
ท้องเราดิ
ท้องแล้ว
2 เดือนกว่าครับ
ท้อง2 เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับ ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หางเพิ่นก็โอเคอยู่ดิเนาะครับเนาะหางเพิ่นก็เลยเข้าอยู่
แยกลูกมาเลยครับ
แยกลูกมา
แม่นเพราะว่า เนี่ยลูกเพิ่นดูดนมเพิ่นนี่แบบ
สูบจากหน่อย
สูบๆครับเบิ่งนมหลดเบิ่งนมไข่
โอ้
ลูกมันเพิ่นซื้อออกไป
โอ้เพิ่นแยกลูกไปเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ
เพิ่นส่งลูกดีเด้
มันแยกลูกไปแล้วนะครับ
เพิ่นได้ซื้อแต่ลูกไปเนี่ย
ครับ
พวกมันไข่
ส่วนน้ำนมเรากับนมกับเรากับเต่าใหญ่ดิคุณนม
แม่นครับนะ
คุณนะ
มันไข่
นะครับ
มันสิว่าคือจอยแท้เดี๋ยวมันบ่แม่นครับคือควายนี่
เขาแยกลูกไป
ถ้าลูกดูดนมคักๆนี่มันสิเป็นแบบนี้แหละครับ
กระจอยได้กัน
กับจอย
ครับ
ตรงนี้เฮาก็ บำรุงเอา
ผมลูกเอาเนาะ
แม่นเนี่ยนี่ครับตัวนี้ง่ายยาวเด้อเนี่ย ครับเนี่ย
มักทรงนี้เนาะครับเนาะพี่น้องมักทรงนี้เย็นๆแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ เอาโครงสร้างเพิ่นเด้อครับ
ครับผม
แม่น
เอาโครงสร้างเฮากะ
เอาโครงสร้างเพิ่นครับ
บำรุงเอาเนาะไปบำรุงเอานะครับในโครงสร้างนะครับ
แม่น
ลูกกับทองมาแล้วนะครับ
ครับ
ท้องกับเจ้าไหนเนาะ
ท้องนี่เป็นพ่อรับน่าจะเป็นพ่อรับจ้างครับเพราะว่า เพิ่นว่าบ่มีข้อมูลแล้วเพิ่นเอามาให้เพิ่นบ่รู้
ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าบ่รู้ไปครับเพราะว่าเฮาสิไปว่าตัวนี้ตัวนั้นก็บ่ได้หรอกเพราะมันบ่รู้เนาะ
ครับ
ครับเฮาต้องเว้ากะตามความจริง
ครับผม
ตามเนื้อผ้าล่ะครับ
มันก็อาจจะเป็นพ่อรับจ้างเนาะ
แม่น คันฮู้ก็สิบอกว่าพอนี้พอนั้นได้อยู่
ครับผม
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เนาะครับ
บ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเขา
ครับแต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นท้อง
มันท้องแล้วตรวจเรียบร้อยแล้ว
ครับ เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยแล้วโอ้ยดินข่อยกับพันกัน
เออ ท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮู้แต่ว่าเพิ่นท้องแล้ว ครับ
จักพอใดก็บ่รู้เนาะ
พออะไรก็บ่รู้
ครับผมครับพอใดก็บ่รู้ดอกเนาะ
เอา
<laughs> แต่ว่าท้องแล้วพี่น้องครับ
เนี่ย
นี่
แต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นสูงเพิ่นใหญ่ล่ะเอา
มักใสใหญ่ๆอ่างๆ ใหญ่ๆอ่างๆเนาะครับ
เบิ่งเอาครับเนี่ย ทางอยู่เด้
ใหญ่ๆอ่างนะครับเนาะมักแบบใหญ่ๆอ่างเด้อพี่น้องกัน
แม่นครับ เอา
เอาราคาได้ไหมนี่
ราคาดิครับ
ไปรักเพิ่นสิล่ะราคาได้ครับน้อย
115,000
115,000 เนาะครับแม่นี่เนาะครับ115,000เด้อพี่น้องเด้อ
5,000 ครับ ใส่ล่ะรักข่อย
อันนี้
โอ้ข่อยกันตาลายแล้วล่ะ
คำมาเนี่ยหิวเขาแล้ว
หิวข้าวแล้วเอา
กินหญ้าเก่งนะเพิ่นนี่เพิ่นจะได้อ้วนซื่อๆเพิ่นได้อ้วนซื่อ
กินหญ้าเก่งครับกินหญ้าเก่ง คือควายเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงแล้วลูกเพิ่นมาหีดนมเพิ่นนะ
ครับ ครับ
ครับ นมไข่ออกไง
นมบักใหญ่เนาะนมไข่เนาะ
สิเบิดหาลูกตัวบ่
พุ่นน่ะเบิดทะเลือดเบิดสวยเด้เพิ่นนี่ เพิ่นสวย เนาะครับโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับมักตัวนี้ก็โทรมาสอบถามกับเพิ่นเบิ่งเนาะครับคันน้อยเพิ่นเบิ่ง เอ้า มันสิมืดสิ
ครับมักง่ายๆแบบนี้ก็พัฒนาเอา เนี่ย
พัฒนาเอาต่อไปนะครับ
เป็นสูงแล้วล่ะ
ได้ความสูงแล้ว
ครับ
นะครับ ไป
เอา
ต่อไปเอา
มาเอาตัวนี้ว่ะ
เปิดยาวๆไปเลยเนาะ
เนี่ย
เปิดยาวๆไปเลยพี่น้องเบิ่งเลือกเบิ่งเอานะครับ มักตัวใดก็โทรมาสอบถาม
แบบนี้ก็ ทำหาหลายคือกัน เนี่ย
โอ้นี่ครับ
คาราบาว
นี่
เอา
สายนี้เนาะครับนี่ผู้ใดมักแบบนี้เนาะครับสายแบบนี้
เนี่ย ถามหาหลายหลายครับเนี่ย
เขาแบบนี้นะครับ
เอาเบิ้งว่ะ
พี่น้องถามหาลายที่ สายคาราบาวเด้อพี่น้องได้ใส่แบบเขาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
เอา
สูงได้ห้อยนี่แม่นี่
สูง133
สูง 133นะครับเนาะ
ครับ เนี่ย
โอ้ยาวดิเพิ่
ยาวครับยาวยาว
นยาวดิ
ยาวแล้วก็ผิวดี
ยาวแล้วผิวดี
แม่นี่ ลูกมันมือว่านนี่เพิ่นซื้อไปแพงอยู่เด้ครับ
ครับ โอ้แยกลูกไปเนาะ
ครับ
แยกลูกไป
ทรงลูกดีครับ
ส่งลูกดีเนาะครับลูกสวย
ตัว นี้ทรงลูกดีเห็นลูกครับ เห็นลูก
นี่ครับเมียนี่เห็นลูกเนาะมีข้อมูลเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ มีข้อมูลคือเห็นลูกครับแม่นี่
เราเห็นลูกเขาเนาะครับ
เห็นลูกเขา ลูกเพิ่นสิออกผิวเหลืองๆขาวๆ
อืมครับ
อ้วนๆครับเจ้าเนื้อ
ครับ นี่
ครับ
ทรงลูกดีเนาะเขาแบบนี้เนาะแม่แบบนี้ทรงลูกดีเด้อพี่น้องเด้อนี่มักแบบนี้นะครับ
แม่น เนี่ย นี่เขาสวยเด้อ
ผู้ใดอยากไปเป็น
เนี่ย
แม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปเนาะถ้ามักแบบนี้เนาะ
ครับ แม่นท้องแล้วดิ
นี่ ท้องแล้ว
ครับ
ท้องยังครับนี่ท้องเจ้ายังนี่มีบ่
ท้องนี่ก็คือกัน
ธรรมดา ครับ
บ่รู้พอ ครับ
ครับ
บ่รู้จักพอแต่ว่ารู้จักแต่ว่าลูกเพิ่นนี่สวย เพิ่นนี่ทรงลูกเก่ง
อืม ครับ
ครับ เนี่ย เห็นเพิ่นอ้วนๆจังซี่เพิ่นบ่หมันเด้
น่าจะเป็นพวกสายกลมสายพัฒนาเนาะสายกลมนี่เนาะ
ครับครับใส่กลมใส่นี่พอรับจ้างน้ำบ้านนี่ละ
พอรับจ้างอีกแล้วเนาะพอเพิ่นเนาะนะครับ
หรือเพิ่นสิทับตัวดีไว้ก็บ่จัก
ก็ดูน้ำเพิ่นเนาะ
ครับบ่รวมเพิ่น
ผู้เพิ่นขายมาผู้เพิ่นอันนั้นมาเนาะผู้เพิ่นขายมานะครับ
ผู้เพิ่นขายมาเพิ่นกะบ่ได้เว้า
นี่แม่นี่
เดี๋ยวฮู้แต่ว่าเพิ่นท้องละ
ท้องแล้วตรวจแล้ว
ครับ เกือบ2 เดือนแล้ว
ท้องกับ2 เดือนเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ นี่ เห็นเพิ่นอ้วนๆจังซี่เพิ่นบ่ได้หมันเด้เพิ่นท้อง
อืมครับผม
เนี่ยครับสิไปตีว่าเพิ่นหมันสุดโตมันบ่แม่นเด้ครับ
เอาเหมือน เอาตัวมาหันถามผมถามตัวคือว่าห้องท้องเท่าไหร่
ตัวไหน
ตัวที่ว่าแม่สูง100หัน142
ถามแล้ว
ที่ถามที่
เอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ท้องจากมือหรือท้อง
เอ้า ตัวนั้นท้องเกือบ3 เดือนแล้ว2 เดือนกว่า
นั่นน่ะ
ครับ
อันนี้ท้องเกือบ3 เดือนแล้ว
แม่น
โอ้ผมถามไปเฮือมหัน
มันบ่ทันถามสิเจ้าก็ได้
นั่นนะผมหลงผมลืมเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยผมหลงลืมแล้วตื่นแต่เช้าโพดนะครับโอ้หลายอย่างหลายเวียกเนาะครับเนาะช่วงนี้สิตั้งด่านอีกโอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับท้องเกือบ3 เดือน
แม่น
แม่นี่เนาะครับ
2 เดือนกว่า
ท้อง2 เดือนกว่าโอ้ยเอาข้อมูลให้ครบๆนะพี่น้องครับให้ข้อมูลครบๆนะครับผมก็ลืมไปเนาะครับพี่น้องครับ โอ้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างพอพี่น้องครับแต่ละมือก็ได้นะครับจนลงจะลืม อ้าวสิตั้งด่านจักสิไปใส่อีกนะครับเนาะ จักสิจับรถซิ่งบานนี่สู้มือนี่จักไปเฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องลืมลงลืมครับขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับแม่นี่ท้อง2 เดือน
ครับ
แม่นี่ท้อง2 เดือน
เกือบ2 เดือน
เกือบ2 เดือนเนาะครับ
ครับ
แม่นี่เกือบ2 เดือนนี่พี่น้องเด้อให้ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
เลย 50 มื้อแล้วล่ะ
โอ้เลย50 มื้อแล้วเนาะแม่นี่เนาะครับ
เนี่ย
เอ้า ราคาเพิ่นได้หอยนี่
ราคาติ
ราคาค่าตัวเพิ่นเนี่ย
ค่าตัวเพิ่น77 คะแนน
77 คะแนนเนาะครับเนาะ
ครับ ต่อได้อีกอยู่ดิ
77 คะแนนต่อได้อีกเนาะ
ต่อคือเก่า
ต่อรองได้อีกนะครับต่อรองได้คือเก่าเนาะครับพี่น้องครับ
ต่อบ่ได้ตัวปลอมนึงวะ
เงิน สโลแกนเพิ่นเนาะครับต่อรองได้แต่ว่าลูกสวย
ครับ ลูกสวยครับลูกตัวนี้เป็นลูก
ลูกเพิ่นสวยเนาะครับเห็นนะครับเนาะเพิ่นเห็นอยู่นะครับอันนี้คือว่าเห็นแล้วเนาะห้อยเนาะ
เห็นครับ
เห็นแม่เห็นลูกเพิ่นเนาะครับ
ว่าเสี่ยวมาทั้งแม่ทั้งลูกมันบ่ทันเพิ่นนี่ครับ
เขาเจ้าคอยแบ่งลูกไปเนาะครับเขาแบ่งลูกไปเนาะครับเนาะ
เพิ่นเอาลูกไปก่อน ครับ
แต่ว่าส่งลูกดีในห้อยเนาะ
ส่งลูกดีตัวนี้
ส่งลูกดีนะครับ
เห็นลูก
โอ้แต่ว่าโอ้แต่ว่าสวยเลยเพิ่นเขาเพิ่นนะครับนี่
สวยสวยสวย มันหายากครับเขาสิหายากอยู่
ถ้าเขาแบบนี้หายากเนาะครับเนาะเนาะ นี่
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฒ่าเด้เขาเพิ่นแบบนี้
ลงเท่านั้นก็ถือว่าโทรมาแย่งกันเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นโทรมาเร็วผู้ใดโทรมาเร็วก็ได้ก่อน
แม่เขายาวๆนั่นโอ้โทหลายครับโทหลาย
พี่น้องก็สนใจนะครับพี่น้องก็สนใจเนาะครับเนาะ
ก็เรียกว่าผู้ใดที่บ่ทันแม่นั่นก็ให้เบิ่งแม่นี่
ครับ ก็แก้มือเนาะ
ครับ
แก้มือแก้มือนะครับแก้มือ
แม่นั่นบ่ท้องแม่นี่ท้อง
แก้มือ
ครับแก้มือ
นะครับ เอาฝาก FC เนาะพี่น้องครับฝาก FC นะครับ
ครับก็ฝาก FC ก็ฝากขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจคือเก่าหั่นละ
ครับ คือเก่านั่นล่ะเนาะ
ครับ
ฝาก FC ที่ไว้วางใจให้ความเชื่อมั่นเนาะครับเนาะ
ก็ แม่น
อันท่องตัวใดก็คือชัดเจนไปเลยเนาะฮ้อยเนาะ
ก็ชัดเจนก็คือตรงๆกันไปเลยครับเพราะว่า
พอดังก็ดังพอบ่ดังก็คือบ่ดังเนาะ
<laughs> ดังเขาคือดังเขาดังเขาก็เอาไปรุ่นเอา
นะครับเนาะเอาใจพี่น้องสบายใจ ครับพี่น้องซื้อไปก็สบายใจได้นะครับเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็ฝากขึ้นมีก่อนเนาะ
แต่ว่า ครับเอาซ้ำนี้ก่อน
นะครับคงคอยติดตามคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
แม่น เอาฝากไว้ซ้ำนี้ละ
ครับครับครับสวัสดีครับน้อยครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องนะครับนี่ครับนี่เอาให้จบกับภาพนี้แหละ โอ้ยอยากจบกับภาพนี้เด้เนาะไงไหม อยากให้พี่น้องจบกับภาพนี้นะครับโอ้ยืนเลย
เบิ่งไหมเนี่ย
เพิ่นยืนไหม ป้าตัวเขาไหมนะครับ เอา ให้พี่น้องนะครับเนาะนี่ให้พี่น้องมักแบบนี้นะครับเนาะพี่น้อง โอ้ยเจ้าครับเนาะพี่น้อง FC ที่เบิ่งกะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะนะครับคิดเงินให้ไปธนาคารทีถ้าคิดทองให้ไปร้านทองไม่ทองพูนนะครับ <laughs> นะครับเนาะพี่น้องนี่ นี่มักแบบนี้เนาะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้เด้อพี่น้องครับนะครับ FC นะครับ FC คนรักงัวควายนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ นี่มักเขาแบบนี้นะครับเนาะ คิดเงินให้ไปธนาคารนะครับคิดทองให้ไปร้านทองพูนให้แม่ทองพูนเด้อพี่น้องเอานี่นะครับ นี่ทายเขาไปย่างมุมๆนะ <laughs> เอาแล้วคลิปนี้ก็ฝากขึ้นมีก่อนนะครับฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ